บาสเกตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับเตรียมเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับโดยในปีนี้มีการแข่งขันให้มีความสูสีมากขึ้นในการเพิ่มโควต้าผู้เล่นของอาเซียนครับ สมาสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดตัวการแข่งขันบาสเกตบอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก มีทีมเข้าแข่งขันเพิ่มขึ้นจาก หก ทีมเป็น แปด ทีมนะครับชิงเงินรางวัลรวมกว่า สอง ล้านบาท โดยในปีนี้ออกกฎให้มีทีมวาง สาม อันดับแรกนะครับก็ได้แก่โมโนแวมไพร์แชมป์เก่าปีที่แล้วโมโนทิพย์ไผ่งามและก็ไฮเทค ซื้อผู้เล่นต่างชาติได้ สอง คนแต่ลงสนามได้ หนึ่ง คนและผู้เล่นทีมชาติไทย สาม คนกับผู้เล่นที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยอีก หนึ่ง คน ส่วนอีกห้าทีมประกอบไปด้วยการไฟฟ้าแมดโกดดังกินแรปเตอร์นะครับและไทยเครื่องสนามรวมไปถึง โอ เอส เค ไอ Ally จะได้สิทธิ์มากกว่าก็คือการส่งผู้เล่นต่างชาติที่ หนึ่ง คนและใช้สิทธิ์ผู้เล่นทีมชาติไทยลงสนามได้ สาม คนบวกกับผู้เล่นแถบอาเซียนได้อีก หนึ่ง คน
ระเบียบการจัดการแข่งขันนะครับก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับสำหรับทีมใหญ่ซึ่งเขาก็มีใจกว้างนะครับให้กับทีมใหม่ๆสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยนะในในเรื่องของทีมเอเชีย นะครับผู้เล่นเอเชีย เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เกมการแข่งขันมันสูสี
โดยคาดว่าทีมส่วนใหญ่จะใช้ผู้เล่นในลีกของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งกติกานี้ทางนายกสมาคมกีฬาบาสเกตบอลมองว่าจะทำให้ทุกทีมในลีกมีการลงทุนจนทำให้มีการแข่งขันที่เพิ่มความสูสีทั้ง แปด ทีมครับ